สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube จากมาดพระเอกสายเข้มได้กลายมาเป็นพระเอกสายมุ้งมิ้งกันเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างแทค ภรัณยู โรจนวุฒิธรรม ในวงการบันเทิงเขาก็ได้มีชื่อเสียงอย่างมากมาย เพราะหนุ่มแทคก็ได้สร้างผลงานทั้งละคร ภาพยนตร์ และพิธีกรในรายการต่างๆอีกด้วย นอกจากชีวิตการทำงานแล้วนั้น เขายังมีอีก2ชีวิตที่ต้องดูแล นั่นก็คือแฟนสาวอย่างเบล อดิราเองตระกูล ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้เลิกกันไป แต่ก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม แถมยังมีหนูน้อยอย่างน้องพารันที่เข้ามาเติมเต็มสีสันภายในบ้าน เห็นแบบนี้แล้วแค่มองภายนอกก็คิดว่าหนุ่มแทคเป็นหนุ่มมาดเข้ม ต้องบอกไม่ใช่อย่างที่เห็น เขาเป็นพระเอกสายฮา มักจะชอบทำกิจกรรมเล่นอะไรขำๆกับครอบครัวเสมอ เราจะเห็นได้จากการที่เขาขับรถเล่นกับน้องพารัน แถมยังสอนให้น้องรู้จักการใช้ชีวิตเป็นเกษตรกร ให้รู้จักวิถีชาวบ้าน พาไปเก็บผัก เก็บไข่จากเล้าไก่ เป็นภาพที่ดูอบอุ่นจริงๆค่ะ ขอหลบการทำหน้าที่จากพ่อมาทำหน้าที่แฟนให้กับแฟนสาวของตัวเองบ้าง เป็นอีกโมเมนต์ที่น่ารักไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อเขาได้โพสต์ภาพถุงแบรนด์เนมหรู ที่หนุ่มแทคตั้งใจจะทำเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนสาวด้วยการซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้ หนุ่มแทคได้โพสต์ภาพอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับระบุข้อความว่า ต้องขอบอกเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ไปซื้อกระเป๋าใบนี้ และยืนต่อคิวเข้าแถวเหมือนคนปกติ เพราะไม่ได้มีโอกาสเข้าร้านแบบนี้ ไปแบบไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหนให้ดี เข้าไปก็เจอพี่พนักงานขาย เขาก็ช่วยแนะนำว่าผู้หญิงควรใช้แบบไหน แค่อยากซื้อให้ เพราะกระเป๋าใบเดิมค่อนข้างเก่าแล้ว พร้อมกับแท็กแฟนสาวอีกด้วย นอกจากนี้สาวเบลก็ได้โพสต์ภาพกระเป๋าใบใหม่ที่หนุ่มแท็กซื้อให้ เนื่องจากสาวเบลเป็นคนชอบใช้ของแบบประหยัด ไม่ค่อยมีโอกาสได้ซื้อแบรนด์เนมเท่าไหร่ ทุกวันนี้ใช้กระเป๋าใบเดิมจากร้าน 60 บาท เพราะด้วยความที่ใช้กระเป๋าใบเดิมนี้ แทค ภรัณยูก็คงอยากเปลี่ยนให้สาวเบลใหม่ ถึงแม้ว่าจะมีเงินมากมาย แต่สาวเบลก็ใช้ชีวิตง่ายๆ แบบไม่ติดหรู ต้องยกให้เป็นว่าที่สามีแห่งชาติ ทำความดีความชอบให้กับแฟนสาว พร้อมกับมีข้อคิดดีๆจากสาวเบลด้วยว่า วัตถุเงินทองนั้นสำคัญ แต่คนที่อยู่ด้วยกันสำคัญกว่า เป็นโมเมนต์ความน่ารักของครอบครัวนี้เลยก็ว่าได้ ที่มักจะออกมาโพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักแจกให้แฟนๆได้ตามมากดไลค์ น่ารักมากค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการรับชมช่องข่าวดารากอสซิบนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ